สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ นี่ครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตูดชาร์จกันอีกแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ หาอะไรหนักๆ มาค้ำไว้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เป่านะครับ เป่า เราอยากจะให้เห็นมุมนี้บ้างนะครับ สมาชิกทุกท่าน อ่า เมื่อเป่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ ทำการ ดูดตะกั่วออกนะครับ โดยการเทคนิคโดยการเพิ่มตะกั่ว นะครับ เพิ่มตะกั่วไปก่อน อันดับแรกนะครับ คลิปบางคลิปอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ อาจจะ เอ่อไม่ชัดบ้างอะไรบ้างกราบขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องด้วยทำคนเดียว นะครับทำคนเดียวบางครั้งก็ อาจจะมี เสียงรบกวนบ้างอะไรบ้าง นะครับ อย่าว่าอย่าถืออย่าโกรธน้องคนนี้เลยนะครับ มา ผมจะขอตัด ตะกั่ว นะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ชัดๆกันอีกทีนะครับ เพิ่มตะกั่วนะครับ เพิ่มตะกั่ว หลังจากเพิ่มตะกั่วเสร็จนะครับ ให้ใช้ ลวดซับนะครับ ดูดออกแบบนี้นะครับ ดูดให้มันเกิดรู นะครับ นะครับ ก็จะได้ แบบนี้ นะครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ล้างครับ ล้างด้วยทินเนอร์หรือแอลกอฮอล์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เพื่อนๆมี นะครับ อ่า เช็ดด้วยมือก็ได้ครับ ด้วยผ้าก็ได้ครับ แล้วก็เอาตูดใหม่มานะครับ จะให้ดูกันแบบที่ชัดที่สุดนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ อันดับแรกก็อย่าลืมนะครับ แต้มตะกั่วลงมาในหัวแรงก่อน นะครับ เพื่อยึดขาใดขาหนึ่งนี่นะครับ แต้มตะกั่ว ยึดขาใดขาหนึ่งอ่าผมจะยึดขานี้นะครับ ยึดก่อนหนึ่งขา นะครับ แล้วเรามาดูว่ามันตรงกันหรือเปล่า เมื่อตรงกันแล้วก็จัดการครับ แต้มมาให้เต็มเลยครับทีนี้ อ่า วันนี้นะครับเราจะทำกันแบบมืออาชีพเลยนะครับทำแบบเหมือนที่ศูนย์ทำมาเลยนะครับ จะให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ เปลี่ยนแบบสวยๆกันเลยนะครับสมาชิกทุกท่าน อ่า นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาแต้มตรง connector นะครับใช้น้ำยาฟักเทลงไปประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาแต้ม นะครับ ในกรณีที่ มันติดนะครับหรือว่ามัน ผมจะสมมุติว่ามันจะติดกันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะผมจะแต้มแบบแบบตั้งใจแต้มให้มันติดกันทั้งหมดนะครับนี่ครับ จะจะแต้มให้แบบติดทั้งหมดเลย นะครับเอาให้ขามันลุงลังติดกันไปเลย อ่า เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูกันอีกทีนะครับขอล้างแป๊บหนึ่งเพื่อความชัด นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่ามันติดกันเห็นไหมครับ เนี่ยตะกั่วมันติดกันแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆหยอดฟักลงไป นะครับแล้วดูดตะกั่วออกมาด้วยลวดซับนะครับลวดซับ นะครับลวดซับตะกั่ว พอลวดซับตะกั่วเสร็จพี่ก็ต้องกด subscribe ทีเนี้ย นะครับ อ่าเราก็มาดูดนะครับอยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะ นี่ครับแค่ตั้ง ดูดแบบนี้ครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับมันก็จะหลุดออกทั้งหมดนะครับดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับดูกันชัดๆอีกครั้ง นี่ครับ มันก็จะดูดออกทั้งหมดหลังจากนี้เราก็ใช้ตะกั่วนะครับ ปาดตะกั่วลงไปที่หัวแรงเรานะครับนิดเดียวนะครับ ให้มันเป็นตุ่มๆตุ่มๆแบบนี้ แล้วเราก็ไล่ทำเลยครับจะให้ดูนะครับ ไล่จิ้มไปทีละขาแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ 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 จุดสังเกตก็คือตะกั่วมันจะแวว นะครับตะกั่วมันจะแวว แวววิ่งเลยครับนั่นแสดงว่า มันติดครบทุกขานะครับเรามาทำความสะอาด แล้วเรามาดูกันนะครับว่า งานเราเนี้ยบแค่ไหน เห็นไหมครับ อ่ะไม่ชัดนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับเรียบร้อยสะอาดนะครับ ลองทำกันดูนะครับเพื่อนๆครับตูดชาร์จ เราเสียบไฟทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราทำเป็นเราอาจจะลดค่าใช้จ่ายเยอะ มากๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ